นันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ
บัดนี้
รักขังบรรดามิสัพพโส
วันที่
สเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบรรดามิสัพพโส
สิบห้ามกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่สิบสาม
สเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ
ที่ข้าพเจ้านางสาวอวิกา หมวดชัง
รักขังบรรดามิสัพพโส
ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
สเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบรรดามิสัพพโส สเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบรรดามิสัพพโส
และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้
สเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบรรดามิสัพพโส
มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ
สเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบรรดามิสัพพโส
ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สา ธุ
สเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบรรดามิสัพพโส
บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเรนสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุ สัคคะโมคคัง สัคเคกาเมจะรูเป คิริสิขะระตะเต จันตะลิเขวิมาเน ทีเประเถจะคาเม
ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์
ตะรุวะนะคะหะเนเคหะวัตถุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวา
แห่งการบูชาพระรัตนตรัยและการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตร
ชะละถะละวิสะเม
และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
ยักขะคันธัพพนาคา ติฏฐัตตาสันติเกยังมุนิวะ
ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญในทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทพเทวาทั้งหลายโปรด
ระ วะจะนังสาธะโวเมสุนันตุ
อนุโมทนา
ธัมมัสสวนกาโล
ในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า
อะยัมภะทันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัย
และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญแม่ครูต่างๆ
อิมินาสกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ
ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสร้างขึ้น
อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ
ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร
อิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ
จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ
บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสาธุ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้ที่มีศรัทธามาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงสอบกับพระราชศรัทธาทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จ
บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา
บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา
ธรรมบูชาสัง พระบูชา
บทที่เจ็ด
ขอผลบุญนี้จงส่งขึ้นวิปัสสนาร่วมกตัญญูอันสวยงามสร้าง
พุทธานุสติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู
ขอจง ต่อกับราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรค
อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธัมมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโก
ล้านนาทั้งหลายเจริญพร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ
เอหิปัสสิโกโอปนยิโก
มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในทางวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ
ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทที่เก้าสังฆานุสติ
และเจริญด้วยจตุรพรชัยทั้งสี่คือ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อายุวรรณะสุขะพละเทิน ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน
ญายปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
สาธุ
ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ อ้วน เขาว่านเอาแว่นตาให้
ทำไมหนูไม่รอพี่ให้เสร็จแล้ว ข้างล่างนี้
เอาแว่นตาให้เขาหน่อยอยู่ตรงนี้ อัดวิดีโออยู่
ไม่ทำให้เสร็จก่อน
มมองถอดคอนแทคเลนส์แล้วมองไม่ค่อยเห็นละ
ฮะ
เขาอัดวิดีโออยู่
แว่นตาอยู่ไหน
อยู่ตรงกล่องนี้
ไหน
ไอ้มันเสียบไว้อืม บทที่สิบรัตบทที่สิบ รัตนสูตร ยานีทะภูตานิ สัมมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตะลิกเข สัพเพภูตา สุมนาภวันตุ อโถปิ สักกัญจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมถะ สัพเพเมตตังกโรธะ มานุสิยาปชายะทิวาจะรัตโต จะหะรันติเย ภลิงตัสมาหิเนรักขะทะ อัปปมัตตา ยังกิจจิวิตตัง อิทะวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขยังวิราคัง อะมะตังปณีตัง ยะทัชชคาสักยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิจจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินา เตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เย ปุคคะลา อัฏฐะสะตัง ปะสัฏฐา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โหนติ เต ทักขิเณยยา สุคะตัสสะ สาวะกา เอเตสุ นินทานิ มะหัปผะลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ เย สุปปะยุตตา มะนะสา ทัฏเหนะ นิกามิโน โคตะมะสาสะนัมหิ เต ปะฏิปัตตา อะมะตัง วิคะยะ วิคะยะหะ ลัทธา มุทา นิพพุติง ภุชฌมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ยะถินทะขีโล ปัฐวิง สิโต สิยา จะตุมภิ วาเตภิ อสัมปะกัมปิโย ตะถูปะมัง สัปปุริสัง วะทามิ โย อริยะสัจจานิ อะเวจจะปัสสติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ เย อะริยะสัจจานิ วิภาวะยันติ คัมภีระปัญเญนะ สุเทสิตานิ ปัส สุทเทสิตานิ กิจจาปิเต โหนติ ภุสัมปะมัตตา นะเต ภะวัง อัฏฐะมะมาทิยันติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ สหาวัสสะทัสสะนะสัมปะทายะ ตะยัสสุธัมมา ชะหิตา ภะวันติ สักกายะทิฏฐิ วิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพะตัง วาปิ ยะทัน ยะทัตถิ กิจจิ จะทูหะปาเยหิ จะ วิปปะมุตโต ชะ จา จาภิฐานานิ อะทัพโพ กาตุง อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ กิจจาปิโส กัมมัง กะโรติ ปาปะกัง กาเยนะ วาจายุทะ เจตสาวา อะทัพโพ โส ตัสสะ ปะฏิจฉะทายะ อะ ภัพพะตา ทิฏฐปทัสสะวุตตา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ วะนัปปะคุม วะนัปปะคุมเพ ยะถา พุสสิตะเค คิมหานะมาเส ปะฐะมัสสมิง คิมเห ตถูปมัง ธัมมะวะรัง อะเทสะยิ นิพพานะคามิง ปะระมัง หิตายะ อิทัมปิ พุทเธ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ วะโร วะรัญญู วะระโท วะราหะ วะราหะโร อนุตตะโร ธัมมะวะรัง อเทสะยิ อิทัมปิ พุทเธ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภะวัง วิรัตตจิตตายะติเก ภะวัสสมิง เต ขีณพีชา อะวิรุฬหิฉันทา นิพพันติ ธีรา ยถายัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ยานีทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวา ยานิวะ อันตะลิกเข ตถาคตัง เทวะมนุสสปูชิตัง พุทธัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหนตุ ยานีทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวา ยานิวะ อันตะลิกเข ตถาคตัง เทวะมนุสสปูชิตัง ธัมมัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหนตุ ยานีทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวา ยานิวะ อันตะลิกเข ตถาคตัง เทวะมนุสสปูชิตัง สังฆัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหนตุ บทที่สิบเอ็ด อาตานาติยปริตร บทย่อ สัพพะโรคะวินิมุตโต สัพพะสันตาปวิชชิโต สัพพะเวระมะติกันโต นิพพุตโต จะตุวัง ภวะ สัพพีติโยวิชัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเต ภวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พลัง บทที่สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา คะ ขยายังวิหรติ ขยาสีเส สัทธิง ภิกขุสหัสเสนะ ตันตระโข ภควา ภิกขุอามันเตสิ สัพพัง ภิกขเว เอทิตัง กิจจะ ภิกขเว สัพพัง อาทิตตัง จักขุง ภิกขเว อาทิตตัง รูปาอาทิตตา จักขุวิญญาณัง อาทิตตัง จักขุสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง จักขุสัมผัสสปัญจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิ อาทิตตัง เกนะ อาทิตตัง อาทิตตัง ราคัคคินา โทสัคคินา โมหคินา อาทิตตัง ชาติยา ชรามะระเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตตันติ วทามิ โสตัง อาทิตตัง สัทธาอาทิตตา โสตวิญญาณัง อาทิตตัง โสตสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง โสตสัมผัสสปัญจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิ อาทิตตัง เกนะ อาทิตตัง อาทิตตัง ราคัคคินา โทสัคคินา โมหคินา อาทิตตัง ชาติยา ชรามะระเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตตันติ วทามิ ฆานัง อาทิตตัง คันธาอาทิตตา ฆานวิญญาณัง อาทิตตัง ฆานสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง ฆานสัมผัสสปัญจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิ อาทิตตัง เกนะ อาทิตตัง อาทิตตัง ราคัคคินา โทสัคคินา โทหคินา อาทิตตัง ชาติยา ชรามะระเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตตันติ วทามิ ชิวหาอาทิตตา รสาอาทิตตา ชิวหาวิญญาณังอาทิตตัง ชิวหาสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทัง ชิวหาสัมผัสสปัญจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตังอาทิตตังราคัคคินาโทสัคคินาโมหคินาอาทิตตัง ชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตตันติวทามิกายโยอาทิตโตโผฏฐัพพาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัญจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอทิตตังเกนะอทิตตังอทิตตังราคัคคินาโทสัคคินาโมหคินาอทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตตันติวทามิ มโนอทิตโตธัมมาอทิตตามโนวิญญาณังอทิตตามโนสัมผัสโสอทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัญจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคัคคินาโทสัคคินาโมหคินาทิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิเอวังปะสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปิ นิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัญจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โลตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติ โสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัญจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ คานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานะวิญญาเนปินิพพินทติคานะสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสปัญจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชิวหายาปิ นิพพินทติระเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัญจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติกายสมิงปินิพพินทติโผทัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัญจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ มนัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัญจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะอทุกระมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรัมมจริยังกตังกรณียังนาปรัง อิตถัตตายาติ ปะชานาตีติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะนา เต ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิงจะ ปะนะ เวยากะระยัสมิง ภิญญา ภิน เวยากะระยัสมิง ภัญญะมาเน ตัสสะ ภิกขุสหัสสสะ อะนุปาทายะ อาสะเวหิ จิตตา นิวิมุจจิจิงสูติ บทที่สิบสาม อนันตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปตเน มิคทาเย ตันตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามา อามันมาเตสิ รูปัง ภิกขเว อนัตตา รูปัญจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสะ นะยิทัง รูปัง อาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะจะรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว รูปัง อนัตตา ตัสมารูปัง อาพาทายะสังวัตตติ นะจะลัพพติรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตา เวทนาจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสะนะยิทัง เวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะ จะเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว เวทนาอนัตตา ตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพพติเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตา สัญญาจะหิทัง ภิกขเว อัตตาอภวิสสะนะยิทัง สัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะจะสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สัญญาอนัตตา ตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพพติสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตา สังขาราจะหิทัง ภิกขเว อัตตาอภวิสสังสุนะยิทัง สังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุง ลัพเพทะจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สังขาราอนัตตา ตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจะลัพพติสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณัง อะ อนัตตา วิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อะภะวิสสะ นะยิทัง สัญญาณัง อาพาทายะ สังวัตเตยะ ลัพเพทะจะวิญญาเน เอวังเม สัญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ยัสมา จะโข ภิกขเววิญญาณังอนัตตา ตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพภติวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิง มัญญะถะภิกขเวรูปังนิจจังวา อนิจจังวาติ อนิจจังภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังวาตัง สุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขัง วิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอ เอโสหะ มัสสมิ เอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญะถะภิกขเวเวทนานิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจาภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตัง สุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขัง วิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอ โสหะมัสสมิ เอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญะถะภิกขเวสัญญานิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจาภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตัง สุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขัง วิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหะมัสสมิ เอโสเม อัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญะถะภิกขเวสังขารานิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจาภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตัง สุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขัง วิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหะมัสสมิ เอโสเม อัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญะถะภิกขเววิญญาณังนิจจังวา อนิจจังวาติ อนิจจังภัน ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตัง วาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขัง วิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหะมัสสมิ เอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตัสมา ติหะภิกขเวยังยังกิจิรูปัง อตีตานาคตปัจจุปันนัง อัจฉตังวา พหิทธาวา โอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันทูเรสันติเกวา สัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสสมิ นะเมโสอัตตาติเอวะเมตัง ยถาภูตังสัมมัปปัญญายะ ทัตถพังยากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตวา พหิทธาวา โอราริกาวา สุขุมาวาหินาวา ปณีตาวายาทูเรสันติเกวา สัพพาเวทนาเนตังมะมะ เนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐัพพัง ยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปันนาอชตวา พหิทธาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวา ยาทูเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐัพพังเยเกจิสังขาราอตีตานาคตปัจจุปันนาอชตาวาพหิทธาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวาเยทูเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะ เนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐัพพัง ยังกิจจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอชตังวาพหิทธาวาโอราริกังวาสุขุสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐัพพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวะโกรูปัสสมิงปินิพพินทติเทเวทนายะปินิพพินทติวิญญายะวิน สัญญายปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญายัสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิ ทัตตายาติปชานาตีติ อิธามะโวจะภควาอัตตมนาปั ปัญจวัคคียาภิกขุภควะโตภาสิตัง อภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยากะระยสมิง พัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะ อาสเวหิจิตตานิวิมุจจิงสูติ